คุณดูควันดูควัน ลมกลางไหมลมกลางไหม อุ้ยลมไม่กลาง ลมบ่กลาง
บ่กลางเลยบาดนี้
โอ้ยลมบ่กลาง
ลงมาดึงมือสุดท้าย
โอ้ยลงแล้วลงแล้วลงแล้วโอ้ยโอ้ยลมสีแดงบ่กลาง ตกแล้วโอ้ยลมไม่กลางเลยค่ะ ลมไม่กลางเลยเสียดายเลยลมไม่กลางเห็นไหมลูกลมไม่กลางเลย มือเหนียวเลยเหรอ
อยากเอาน้ำมา